ต้นนี้ก็ <coughs> ขายยางครับขายยาง ทันได้ใส่เสื้อสงกรานต์ไหมครับ
ใช้กับปลาที่เอาที่กัน
เต็มเล่นสงกรานต์ เสื้อก็ เสื้อฮ้อน
คือมันมีลมโชยเย็นเย็น ตีโทรมาถามอยู่แล้วก็เก็บอันนี้บอกมีดก่อน
นี่ก็เครื่องโปคือกันนะ
ฝนตกแล้วก็เริ่มออกแล้วแหละ
ครับ
รีบเร่งนะช่วงนี้ตอนยังมีราคา
เริ่มกรีด
ที่เอาตะกร้าอื่นก่อนนะ
ดูยางแล้วครับดูยางแล้ว เท่ากันครับครึ่งโป <laughs> ยางครึ่งโปนะ
บอกหน้านี้ก่อนให้น้ำมันออกก่อน
ยางครึ่งโปคือกันตัวนี้ ยางเพิ่นก็ได้
ประมาณนี้แหละยางหน้านี้
<laughs> บ่เต็มโปเนี่ย เต็มแน่บ่เต็มแน่
มีฝาเล็กๆ 5149
49 กิโล
ที่เอาไว้แดดๆนี่ เข้านี่เลยดันไปนู่นแล้วมันสด
แถมให้ เอาขี้แก้มก็มี เข้าหอมก่อน
38 36 32 30 28
ฮ้อน ยาง 50% วันนี้ราคา2 บาท
37 35
2 บาท
โลละ2 บาทเลยติดไว้เขียนบ่เสร็จ
2 บาท
กิโลละ2 บาท เรียบร้อยครับ
รถถุง
เรียบร้อยครับ กินพอใช้ได้ โอ้ว่าสิ
5,000
มีโอนไหมครับ
มี
โอน
โอนเท่าไหร่
3,000 ครับ ครับ
เดี๋ยวนะมีประวัติอยู่วันนั้นน่ะ
ดวงฤดี
อะไรไม่รู้ บอกค่อยบอกหาก่อน
ตอนนี้ขอเงินโอนครับ
น่าจะสวยหรอกยังไม่ถึงเดือน เริ่มแต่ไม่ทำ ทำที่บ้านจะเลย
29.50โอ้ที่30แล้วตัวนี้ ยางขึ้น
มัน
มวยไหกิดยาง
ขึ้นมาแล้วมันลงมาอีก2 วันแล้วเนี่ย
ลงแล้วล่ะมันเคย30 31แล้วครับ
ยึกยึกยักยักอยู่เนี่ย มันเจอฝนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
งาน
ท่านฝนตกแล้วก็ลง
มันก็ราคานี้มันก็สวยงามหรอกก็พี่เอ้ยอย่าไปซีเรียสมัน
สวยงามอยู่
ถือว่า โอเคอ่ะ
ใกล้จะถึง30แล้ว
ไม่ตกมาแล้วจะเอายาน้ำยางไหนมาออกนะถ้าฝนตกหน่อยก็จะทำเป็นผ้าลง
ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็กลับได้
ก็จะช้าหน่อยมันนี่ไม่ได้ เทอะไรไป
โอ้ภูเขางาม อันนี้เหมือนเตาเลยนะเหมือนปากอะไรเนี่ย หิน โอ้กับภูเขานี่กระสูงอยู่ต้นนี่เนาะ ขึ้น
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรครับ ดวงฤดี
ดวงฤด
วงมาเกต
ี ดวงฤดี
หรือเบอร์โทรเหรอ
ไม่ใช่อันนี้